สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสองคนมาจากกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์และกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพค่ะ
เนื่องในกิจกรรมวันค่ายวิชาการของโรงเรียนวัดชากลูกหญ้าทางกลุ่มสาระของเรามีความรู้มาฝากเพื่อนๆกันด้วยนะคะ
ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ควบคู่ไปกับงานเกษตรนะคะ วันนี้คณิตศาสตร์จะสอนให้นักเรียนคำนวณการหาพื้นที่ควบคู่ไปกับงานเกษตร โจทย์มีอยู่ว่าสวนผลไม้แห่งหนึ่งวัดความยาวได้ 160 เมตร ความยาววัดได้ 240 เมตร ถ้าคุณครูป๋องต้องการปลูกต้นเงาะให้มีระยะห่างเท่าๆกัน 10 คูณ 8 เมตร คำถามที่ 1 ถามว่าสวนผลไม้แห่งนี้มีพื้นที่เท่าใด เนื่องจากโจทย์บอกความกว้างและความยาวมาให้ เราก็เอาด้านกว้างคูณด้านยาว ได้ผลลัพธ์ดังนี้นะคะ ได้คำตอบของสวนผลไม้แห่งนี้แล้ว คำถามที่ 2 ถามว่า ครูป๋องต้องปลูกเงาะทั้งหมดกี่ต้น คำนวณได้จากตรงนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าครูป๋องต้องใช้ต้นเงาะทั้งหมด 480 ต้น คำถามสุดท้ายคำถามที่ 3 ถามว่าแล้วครูป๋องจะต้องเตรียมเงินไปจ่ายให้ร้านจำหน่ายเงาะเท่าใด ถ้าร้านจำหน่ายเงาะขายต้นเงาะให้ต้นละ 60 บาท ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคำนวณได้จากนักเรียนก็เอา 480 คูณ 60 คำนวณแล้วได้ 28,800 บาทค่ะสำหรับวันนี้นักเรียนก็ได้ความรู้ในเรื่องของการหาพื้นที่ การคำนวณด้านต่างๆ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ